นี่คือไร่ของนายแดงและนายเหลือง ปีนี้กล้วยราคาดี นายแดงปลูกกล้วย เต็มไร่ นายเหลืองก็ปลูกกล้วย แค่เนี้ย ที่เหลือปลูกลำไย อ้อย ข้าว ข้าวโพด ขุดบ่อเลี้ยงปลา ปลูกผักสวนครัว สมุนไพร และไม้ยืนต้น นายแดงหิว ต้องตัดกล้วยไปขาย ได้เงินไปซื้อปลา กลับมากินที่บ้าน เฮ้ย ส่วนนายเหลืองตกปลาหน้าบ้าน เย่ นายแดงป่วย ต้องไปโรงพยาบาล นายเหลืองป่วยไปหน้าบ้านมีสมุนไพร วันดีคืนดีกล้วยล้นตลาด ราคาตก นายแดงกลุ้ม นายเหลืองไม่กลุ้ม เพราะถึงกล้วยล้นตลาด ราคาตก ก็ยังมีอ้อย ข้าวโพด และลำไยที่ราคาดี กำไรได้มาก็พัฒนาผลผลิตในไร่ นายแดงไม่เหลืออะไรเลย ต้องส่งลูกหลานไปทำงานในเมือง นายเหลืองทำเกษตรประณีต นายแดงทำเกษตรเชิงเดี่ยว